สบายดีจ้าสบายดีพี่น้องสบายดีสุขสุขคนค่ะสวัสดี ตอนบ่าย พี่น้องก็สิบ่เห็นวิวนี่โดนแล้วนะคะปกติแต่ก่อนนางอยู่นี่นั่นนางสิเป็นคนเห็ดกินส่วนนางอัมมาลากินเนี่ย ก็เราจะตำเห็ด นี่ เมนูตำเห็ดเฟือง ขัวพริกขัวไอ้ พริกกระเทียมหอมแดงมะเขือเทศลงไปแล้ว ตำแล้วเรียบร้อยค่ะ ก็จะตำเห็ดลงไป ปกตินางอยู่นางสิเป็นคนเห็ดกินในนางนอนนี่เห็ดกินส่วนนางอัมมาลากิน หมักเห็ดผัดเห็ดยังสู่น้องทอกน้องทำกิน อาหารไทยต้องเป็นนางนะคะ น้ำพริกเห็ดฟาง ใส่ปลาแดกก่อน แดกลงไปนิดหน่อย เพิ่มความนัว แป้งหนู ใส่น้ำปลานิดนึง น้ำปลาร้าชอบเค็มแต่ถ้าไม่เค็ม ปลาว่าจาง แซ่บเลยแหละค่ะ แซ่บแท้แน่นอน ป่นเห็ด มาสิครับว่าจาง แล้วเติมเอาเอง สงสัยสิจางอะไรเลยแหละ ว้ายอันนี้คือป่นเห็ดไข่ป่นเห็ดฟาง น้ำพริกเห็ดฟางสีมือพอล ล่านะคะ นั่งหมักกินนะพี่น้อง บางทีนางกัดซื้อไปตำกิน อยู่เพื่อนผู้เดียวตำกิน แซ่บนัว เสร็จแล้วมากินข้าว มาจ้ะพี่น้องค่ะมากินข้าวกับป่นเห็ดนะคะ วิวนี่คนได้แล้วค่ะไปกินน้ำกัน ยังเซ็น
ออมพักคุณแม่
เออบ้านสี สีอยู่บ้านเนาะ
อันจุด
เอาละบ้านตุ้ย เป็นเข้าภาษา
เขามาจะไปสำคัญยังไง
ฮะ เข้าไปจ้ะ
สำคัญไปไปเลย
ให้แดดอ่อนปะ
มาใจข่าวจ้า
อ่อมครับ เออเอาผักเอาผักกลุ่ม เป็นนะแซ่บ เอาแป้งมีอะไร
เดี๋ยวบอกว่า
อืม บ้านน้ำกลายกับมาตำกลาย เป็นยอดเอาตะกอนนั้นอย่างหลาย เป็นยอดอะไรมาดองไว้ ยังน้ำมัน มันไต่ตามเทิงนะ
เก่าเนาะ
พอคุณกังเว้นเมื่อย เจ้าหน่อยกับท่านเขา เขาไปคนมาขาย กอขายเขาก็ออกเป็นต่อต้นออกเป็นกอหรือเอาเห็น
แป้งอยู่เซ่กับมิ่งบ่ นี่นะของ
ไม่ได้น้ำคอ เซ่กันยัง อืม คาย ปูแดงเห็นกระแซ่บ
เขาเอิ้นกับปูแป้นนะ ผู้ไทย
ปูแดงนะแห่งกระแซบ
แซ่บปูเหลือง
ปูตัวแดงๆอ่ะ
ไข่มันก็แซ่บ
อืม มันเอายากเนื้อมันนี่แน่นแค่ยังเนี้ย ปากกาเรียกโคตรจนมือบาดเลย เอาไปแล้วไปหาพวกเจ็ดสี่ เพื่อนครับอ่อนปะ ก็ออกมาตรงมัวปะ สงสัยกินข้าวแซ่บ รู้สึกอ้วนขึ้นมือแล้ว หักยาแต่เศร้ากินแต่โดนอะไรมันเบิดมันก็พุกเลี้ยวอยู่ หักเบิดจะโดนระเบิดเป็นนาทีจ้อยก็ยังกินข้าวแซ่บคือเก่า แล้วตื่นเต็มคืนก็ยังแซ่บหิวข้าว ก็เจ็ดสื่อชาบอม ตื่นเต็มคืนกินหิวข้าว บางทีตีสองก็ตื่นมากินข้าวแล้วจ้า ข้าวต้องเห็ดเผื่อไว้ นอนมาหาคืนมันนอนบ่รับพี่น้อง จากกิโลนึง
ห้าสิบบาท
สี่สิบเก้า จากสี่สิบห้าสี่สิบห้าขึ้นสี่สิบเก้า ขึ้นห้า เป็นว่ายาเขาดีอยู่จ้ะ ที่แต่ก่อนอยู่ไทยกินหายามากินเอายาแบบไหนมากินก็บอกอ้วน เอาไปอ้วน
จะเผ็ดๆจ้า น้ำไปกินเนื้อย่าง กินของ ไว้ ว่าเดือดนี้ตัวละ
สวรรค์นะ
แบบไป เกยรถตลอด
ไปจะคืนไปสองคืนถูก
คือเดี๋ยว
ก็ไปเลยก่อน
กันไอ้ชีพไปก็เลยผัว ให้ให้อ๋อก็บ่ยากของ ชอบ
กินนะพี่น้อง วิวบริหนังที่เขาอยู่นี่น้ำกันสองคนแต่โดนเลยนะครับ ขึ้นมาแล้วค่ะ ปล่อยนักข่าวแล้วชอบเนื้อพี่น้อง วันนี้ข้ามน่ะจะไปเล่นน้ำเจซีหรือว่าจะไปแซกบาลู ลูกเขาอยู่พุ่นปะ เขาจะติดเขาจะติดตัว
แล้วก็มา
อืม
ทำงาน
ข้าราชคนก็ไปรวมตัวกันอย่างนั้นเนาะ เบิร์ดไปแล้วกับซิมเมื่อนะคะเป็นน้องขาโอเคค่ะสบายดีจ้าเป็นน้อง